สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้เย็นเย็นวันจันทร์นะครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมเดินขบวน แห่โคมเจ้าแม่นะครับเป็นการเปิดแขวนโคมที่ลานเจ้าแม่จามเทวีนะครับวันนี้ก็จะแขวนโคมแบบนี้นะครับซึ่งเป็นกิจกรรม โคมแสนดวงของเทศบาลเมืองลำพูนนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกซึ่งแต่เจ้าครูหนานก็ได้ไป ตักบาตรทำบุญนะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระนางจามเทวีนะครับตอนเย็นก็จะมีเดินขบวนแห่โคมนะครับโดยเขาจะเดินมาจากหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยที่สะพานท่าขามแล้วเดินมาที่ลานเจ้าแม่นะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นจะได้เดี๋ยวไปรับชมนะครับเดี๋ยวตอนนี้คุณหนานรถมาจอดฝั่งกาดหนองดอกนะครับเดี๋ยวจะเดินไปที่สะพานท่าขามนะครับระหว่างทางก็จะถ่ายบรรยากาศยามเย็นๆของเมืองละปูนนะครับวันนี้อากาศดีครับเดี๋ยวไปรับชมกับคุณหนานครับ ครับตอนนี้เราก็กำลัง คนก็เริ่มทยอยมานะครับที่จะเดินขบวนไปที่ลานเจ้าแม่วันนี้นะครับตอนนี้ทุกคนก็ ถ่ายรูปตามอัธยาศัยก่อนนะครับตรงนี้อยู่บริเวณศูนย์ท่องเที่ยว สะพานท่าขามนะครับหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย ตรงแยกไฟแดงนะครับที่มาจาก เส้นดอยตินะครับ นี่จะเป็นศูนย์ท่องเที่ยวนะครับ นี่ ตรงนี้ทุกคนก็จะมีโคมคนละหนึ่งดวงแล้วจะเดินไปที่ลานเจ้าแม่นะครับ นี่ครับฮกลกซิ่ว นี่ครับ บริเวณนี้เดี๋ยวรอมันเปิดไฟนะครับเดี๋ยวคุณอ่านจะถ่ายให้ดูผมกำเนาะ นี่สวยงามมากเลยนะครับคนจะมาถ่ายรูปกัน นี่ครับ นี่ตอนนี้คนกำลังทยอยมานะครับอันนี้จะเป็นโคมที่เขาจะแห่กันนะครับเป็นโคมไฟนะครับนี่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับนี่ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้เวลา อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีจะหกโมงแล้วตอนนี้ไฟก็เริ่มมาแล้วครับ จุดที่ถ่ายรูปที่สวยงามนะครับอยู่บริเวณ ที่สะพานท่าขามนะครับ
มาก่อนจะได้เตรียม
ครับตอนนี้ก็ ทุกคนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามันเริ่มมืดน้อยนะครับก็จะเริ่มขบวนที่จะ อัญเชิญโคมนะครับไปในพิธีบูชาจุดแขวนโคมบูชาเจ้าแม่จามเทวีนะครับเดี๋ยวไปรับชมกับคุณหนานครับ
อยู่แล้วนะเจ้ากองสวัสดิการแล้วค่ะครบหรือยังเอ่ย สวัสดิการ อ่าสวัสดิการยังมาถึงเลยนะเจ้าอยู่ตรงไหนเอ่ยกองสวัสดิการอ่านั้นขอข้ามจากกองสวัสดิการไปที่กองการแพทย์นะเจ้าแต่กี้เห็นกองการแพทย์เดินทางมาถึงละเนาะ
นี่ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับตอนนี้คนก็ทยอยมาแล้วครับ
บรรยากาศได้ดีนะเจ้า
คนทยอยมาเยอะแยะแล้วนะครับตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้วครับ
ทีมไหนมา
เดี๋ยวสักกำขบวนก็จะออกนะครับตอนนี้เออมาแล้วฝน
กันไปหมดแล้วนะเจ้ากล่องทายได้ตามอัธยาศัยเลยนะเจ้ากล่องในห้องเข้าข้างเลยเจ้า
ฝนมาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับส่วนก็ถ่ายรูปนะครับ ไว้เป็นที่ระลึก
อ่าและในส่วนของผังขบวนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์แห่งกรรมนะเจ้า
<laughs> นี่นะครับ สวยงามครับ
ขบวนของเขาจะเดินแถวนะเจ้าเรียงหน้ากระดานจำนวน
ยิ่งมืด จะไฟก็จะยิ่งสว่าง ก็ยิ่งจะสวยงามนะครับนี่
เนาะ ซึ่งขบวนในส่วนแรกนะเจ้า
ใคร สนใจมาแอ่วเนอะครับอ่าแขวนโคม
รถประชาสัมพันธ์เทศบาล
ไปจนถึงปุ่นนะครับ งานลอยกระทงอย่างปุ่นนะครับนี่
ต่อด้วย รถขบวนโคมลูกที่หนึ่งและป้ายขบวนนะเจ้า
นี่ครับ
จากนั้น
ตอนนี้ขบวนกำลังจะเริ่มออกแล้วนะครับตอนนี้ หกโมงกว่านิดๆนะครับนี่ ตำรวจก็ปิดการจราจรแล้วนะครับตอนนี้เขาก็ตั้งขบวนกันแล้วนะครับฝนตกพี่น้องเอ๋ย นี่ เออกะจะเอาบรรยากาศงามๆครับได้สีจ้องไปเหียนั่น นี่นะครับ เดี๋ยวไปชมระหว่างขบวนครับตอนนี้ขบวนเราก็มาถึงแล้วนะครับที่ลานเจ้าแม่จามเทวีนะครับ
นะเจ้าแยกออก
ซึ่งก็มาด้วยสายฝนนะครับนี่
หน้าถ้ำนะเจ้าเพื่อที่จะเตรียมขึ้นสู่นะเจ้าสักการะยังองค์พระแม่จามเทวีนะเจ้า
นี่นะครับ ด้านโน้นนะครับที่เรามาทำบุญตักบาตรเจ้านะครับนี่
เขาโคมนะเจ้า
นี่นะครับ
ดวงแรกนะเจ้าจากหน้า
มาถึงแล้วครับมาพร้อมกับสายฝนขบวนแห่โคมบูชาพระนางจามเทวีครับนี
ดว่งที่สองนะเจ้าไปจนถึงซ้าย
อันนี้คุณตำรวจก็อำนวยความสะดวกนะครับนี่
ส่วนพนักงานนะเจ้าแล้วก็สถานของเรานะเจ้าก็จะแยกประจำจุดด้านซ้ายขวานะเจ้า
นี่ครับ
เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเตรียมนะเจ้าเป็นพิธีเปิดนะเจ้า
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับบริเวณลานเจ้าแม่นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเพิ่นมีกิจกรรมอย่างพ่องครับ
เจ้าให้ลำดับต่อไปนะเจ้าเราจะได้เริ่มในส่วนของพิธีการนะเจ้าในส่วนของพิธีเปิดเทศกาลโคมหลากสีบูชาพระนางจามเทวีเป็นลำดับต่อไปนะเจ้าเดี๋ยวขอเวลาในการเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะเจ้า ก็นะเจ้าทางเอ่อปนขอไฟที่อยู่ในโกมคืนตัวนะเจ้าเดี๋ยวให้ทางจังฟ้อนรวบรวมไฟทั้งหมดนะเจ้าคืนให้เทศบาลเมืองลำพูนไปเนาะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับครูหนานก็ลาไปที่บริเวณลานเจ้าแม่จามเทวีนะครับนี่ก็คืออนุสาวรีย์ของพระนางจามเทวีปฐมกษัตรีแห่งหริภุญชัยนครนะครับขอบารมีเจ้าแม่คุ้มครองทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปขอให้อยู่ดีมีสุขอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนทำงานอย่ามีอุปสรรคใดๆมาก้ำกายเจริญในหน้าที่การงานเดินทางไปเหนือล่องใต้ปลอดภัยครับสาธุสาธุสาธุสำหรับวันนี้ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะสวัสดีครับ